ถ้าวันนั้นหม่อมหลวงเกษรายอมมั่นหมายแล้วก็แต่งงานกับคุณชายธราธรจะเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลจุฑาเทพแล้วก็ตระกูลเทวพรหมบ้าง และนี่คือ Butterfly Effect ที่จะเกิดขึ้น ถ้าในงานหมั้นของคุณชายธราธรจุฑาเทพกับหม่อมหลวงเกษราเทวพรหมเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปด้วยดี เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะเป็นยังไง มาค่ะเดี๋ยววันนี้ฟิล์มชวนทุกคนมาวิเคราะห์เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นไปด้วยกันนะคะ มีใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ใครที่มีมุมมองที่เห็นด้วยกับฟิล์มหรือว่าแตกต่างไปจากฟิล์มบ้าง ถ้าในวันนั้นนะคะ พิธีหมั้นหมายของคุณชายธราธรจุฑาเทพกับหม่อมหลวงเกษราเทวพรหมผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็แบบจบอย่างสวยงาม แบบที่หม่อมหลวงเกษราเนี่ยไม่ได้มาขัดจังหวะซะก่อนว่าแบบเกศทำไม่ได้หรอกค่ะ คือถ้าเรื่องนี้มันผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆเนี่ยเรื่องนี้จะมีคนเจ็บอยู่ทั้งหมด สี่ คนเลยนะคะ ที่แน่ๆก็คือคุณชายธราธรกับหม่อมหลวงเกษราเนี่ยแหละค่ะที่จะเจ็บแน่ๆแล้วก็ขมแน่นอนที่ต้องยอมทำเพื่อวงตระกูล และอีก สอง คนที่ต้องเจ็บก็คือหม่อมหลวงละวีลำไพแล้วก็อาจารย์ชินกรนั่นเอง เรื่องราวหลังจากนั้นก็คือหม่อมหลวงละวีลำไพก็จะเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศค่ะ โดยไม่มีเรื่องราวตำนานของห้าสิงห์จุฑาเทพ แล้วก็ไม่มีการไปมั่นหมายระหว่างคุณชายธราธรแล้วก็หม่อมหลวงละวีลำไพวันนั้นเรื่องราวที่ถนนกัลยาณไมตรีก็คือสงบเงียบเหมือนเดิมไม่มีตำนานห้าสิงห์จุฑาเทพที่แบบว่า The Fast อะและแน่นอนว่าถ้าพี่ชายใหญ่หรือว่าคุณชายธราธรเนี่ยไม่ได้แต่งกับหม่อมหลวงละวีลำไพก็จะไม่มีหม่อมหลวงอาศิระแล้วก็หม่อมหลวงอนิถารวมถึงว่าก็จะไม่มีชวิตชาลิสาแล้วก็พรชีวาด้วย ผู้คนเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลยค่ะทุกคน และถ้าสัญญาระหว่างจุฑาเทพกับเทวพรหมเนี่ยจบไปตั้งแต่รุ่นของพี่ใหญ่หรือว่าพี่ชายใหญ่กับหม่อมหลวงเกษราแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าพี่ชายใหญ่แล้วก็หม่อมหลวงเกษราเนี่ยจะต้องไปขัดขวางย่าอ่อนไม่ให้ไปจับคู่กับคู่อื่นแน่นอน ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยคุณเกษรากับคุณชายธราธรเนี่ยยอมมั่นหมายกันจริง ๆ เรื่องราวของสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยจะยังเหมือนเดิมไหมและดวงใจเทวพรหมเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือเปล่าใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อบันเทิงกดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะเพราะว่าฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ